เกิดปีมันบอกคะคือสิมันคักแท้ โอ้ยมันแห้ง มันอีหลี <laughs> มาถามแล้วมันแห้ง
เบอร์ 4 กับเบอร์6ค่ะ
พูดน่ะ
สวยสวยฉันชอบปกติฉันจะไม่เคยทาปากแบบว่า
โอ้ยปกติถ้าไม่แบรนด์เนมนะคะมาดามเขาไม่ใช้นะคะขอโทษด้วยจ้ารีบข่อยอันแท่งละ120แท่งละ129เด้อ
โทนนี้ เบอร์ไหนนะคุณเตอร์มี
เบอร์ 4กับเบอร์6ครับ
กี่สี โอแค่สองนี่เหรอ
ใช่อันนี้ทาสองเบอร์แต่ว่าเรามีทั้งหมด6 เบอร์
แล้วก็เติมกลอส
ปกติลิปแท่งนี้นะ390 บาทนะคะแต่วันนี้นะคะ
อืมสวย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 
129 บาทก็สวยได้ก็ปังได้เบอร์หนึ่ง
สวยสวยเอาเบอร์ไหนลงตรงนอกตรงในอะไรยังไงคุณเตอร์
เอาเบอร์ไหนลงให้เรานี่
เออถ้าเบอร์6ก่อนแล้วต้องเอาเบอร์4ทาข้างใน
อ๋อเบอร์ 6 อันนี้เบอร์6 นี่
อ๋อ หกริมปาก แล้วเบอร์สี่ตรงกลางโอ้
เบอร์
ใช่ครับ
เลิศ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 
6 เบอร์ 4แล้วก็เบิร์นไป เบอร์6 ก็เบอร์4 ใส่เบอร์4ใส่ละสู
โอ้ฉันชอบ เหมือนไม่ได้อะไรมากมายเลยอ่ะอืม
ผู้หันระบอด
นี่
คุณเตอร์แต่งง่ายมาก
เบอร์6กับเบอร์4นี่เลยแต่ที่แพรวทารองพื้นที่ปากตอนนี้คือเบอร์6
อืม พี่ว่าเติมเบอร์สี่เข้าไปก็ดูแบบว่า
ต่อไปแบรนด์เนมคงไม่ได้ตังมาดามแล้วนะคะเพราะว่า
คาโลคาโล
มาดามก็จะเป็นพรีเซนเตอร์พราเมดลิฟที่โซนยุโรป
เออสวยสวยสวย
นี่เลยค่ะ
เออมันไม่ตกร่องจริง
จาก 390 บาท วันนี้นะคะแท่งละ129บาทคุณฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ129บาทก็สวยได้มีเบอร์1 2 3 4 5 6
เราแป้งเราเหรอคุณเตอร์พี่ใช้เบอร์อะไรเบอร์สามสีเดียวหรือมีสีอื่นด้วยไหม
เบอร์ 3ครับ เบอร์3แล้วก็เบอร์1
นี่
อ๋อสามกับหนึ่ง
แป้งกระเลิศ
คือผิวแท่นจะได้กับตลอดครับ
บ่บก
ต้องสามเนาะอืม
เบอร์หนึ่งใช่ครับ3 กับ1รอด
แป้งคีโอก็ 390บาทถูกมากจาก890บาทนะคะคือไม่ต้องที่จริงไม่ต้องไปบริโภคของแพงเพราะว่าของเราคุณภาพดีแต่เราไม่
ยังไงหนึ่งก็ไม่ลอยใช่ไหม เลิศ ไม่แป้งฉันก็ใช้กิโอมาโดยตลอดดูตลับฉันสิ
ได้คืนห่าง
นี่
ไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ระดับโลกระดับประเทศเราก็เลยขายราคาที่
ฉันก็ใช้ แป้งฉันใช้กิโอตลอดเลย
เราขายราคาที่ทุกคนจับต้องได้จาก390บาทคลิปนี้เหลือ129บาทพิมพ์สนใจได้เลยสีขึ้นให้ดูแล้วนะคะดูเลยว่าคุณเหมาะกับสีไหนแต่ที่มาดามทาคือเบอร์6และเบอร์4นะคะแต่ที่แพรวพราวทารองพื้น
สวย
คือเบอร์6
ใช่แล้วก็เอาเบอร์ 4 เข้าไปมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อ๋อแล้วก็ สีจุจุที่ปาก่โอเค
ใช ตัวนี้คือไม่ติด
เลิศ
ไม่เขาเรียกว่าอย่างบ่ติดแก้วบ่ติดหลอดแต่ถ้าอย่างที่มาดามทาก็คือเราทาลิปกลอส
เราทากอสแล้ว
กลอสทาลิกลอสค่ะ
ทาลิปกลอสแล้วแต่ถ้าเนี่ยมันไม่ติดนะคะ นี่เลย นี่นะคะ129 บาทเท่านั้น จุ๊บไม่ติดนะคะทุกคน พิมพ์สนใจใต้เม้นต์ข้างล่างได้เลยนะคะ สั่งซื้อกับตัวแทนได้เลย129 บาท ยังไม่รวมจัดส่งนะคะ แต่ถ้าสั่งเยอะถามตัวแทนได้เลยค่ะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรนะคะ
แล้วจ้า ทุกคนใครจะกินเฟรนช์ฟรายกินเปล่า
ว้าว my god
ชิมไหม
มาต้องเอาซอสเขาเจ้าเวฟเหรอ
ทอดครับ เดี๋ยวเสียเอาจานแบงมากครับเฟรนช์ฟรายนะทุกคนปาด
สั่งเก็บเลยพี่สั่งได้
อุ้ยพี่สวยมาก
พันแคลิฟอร์เนีย เอวา
ตื่น
เอไก
พี่น้อง
ข้างในนี่คืออะไรวะ
เอวาอยู่สาย
สวยแห้งพี่น้องครับ นี่คือ สตรอเบอรี่
เอวา
พันธุ์แคลิฟอร์เนียนะคร
พันธุ์แคลิฟอร์เนีย
พันดังได้เลยเนอะ
ับพันธุ์ดังกันวะ
บอกบนหัว
สีเสื้อ
ซ้ำนี่
สดกว่าสีเสื้อคุณเตอร์อีก
เนอะซ้ำนี่
สูงเนี่ย
สวยมากครับ
โอ้ ย
พี่คุณเตอร์ซิมด้วยล่ะซิมพี่น้องเพิ่นเบิงนะครับ
ซ้ำกำปั่นเอา
พี่น้องทั้งประเทศไทยเนาะหน่วยบอกอ้วนบอกหยังเนาะเวลาเราไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปที่แถวแถวพวกวังน้ำเขียวเนาะ
เอาเหรอเนอะมันอยู่วังน้ำเขียวอ๋อ
ใช
อ๋อ่อ๋อเขาใหญ่ที่เขาปลูกสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
อืมเข้าใจละ
คุณเตอร์ชิมโชว์ได้ไหมเนี่ย กินได้ไหมนี่
กินได้
ทุกคน
มันล่างหรอบอกแค่นั้น
มาต้องล่างมาต้องล่าง
หาหน่อยไงทายใช้ได้ก่อน
ออร์แกนิก อยากซิมอ่ะ
ชิมดิ
กินโลด
กินโดด
เลยสีดาเขาสูงอันนี้เรามาทำแกงอ่อมใช่ไหม
ไม่แล้วรู้ไหมก่อนออกมาน่ะคือก่อนออกมาน่ะคือคุยกันสอง
อร่อยมากครับ
เออออมไก่ออมไก่
คือลังเลแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาไก่มันอยู่ในตู้เย็นเถอะ
ก็ต้องหาวิธีคนว่าแต่ว่า
สีแบบว่าสวยมากเลยครับทุกคน อร่อยนะครับ นี่คือ
สู่ไปเอา
สตรอเบอรี่พันธุ์แคลิฟอร์เนียจากเนเธอร์แลนด์เด้อ
ต้องกินตัวยังไงเดี๋ยวบอกว่า
ซิมเป็นไง
กินกับกัดกินโลด
ซิมเป็นไง
นี่หูได้ป่ะหูได้ป่ะหอม
หอมยังมา
ไอ้ต้องสิท้ายคลิปโอ้ย
พี่ฉันจะเอาเธอไปสวนสตรอเบอรี่ได้ไง
อืม
อีไก่ซิม
แซ่บค่ะตายเป็น
แบ่งไปให้เลียไหม
เอาไปลองเบิ่ง
อร่อยมาก
แบ่งให้เลียสักกล่องไหมเพราะว่ารอบสุดท้าย
เรียน
อุ้ยเนื้อ
แล้ว
มันฉ่ำมากเนื้อมันแบบเนื้อมันละมุนมาก
แม่ไปของเขาทำงานกิโลดกิโลดเท่าโลด
ใช่ ว้าสีเสือไหม
อืม
เอาไปให้ชาลีกล่อง
เอาไปลองมึง
สดใส
เอาไปให้ชาลีเอาไปให้ชาลีกล่องนึง
ลองมึง เอาไปไว้ซาลีไปไว้ครัวซาลีของมึงไปนี่
โอเคนะครับทุกคน
พูดต่อไป
อืม
ชอบมาโรงเรียนชอบมามาชอบมามามาชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียน
อ่ะร้องเพลงต่อ
ชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียนช อบมาโรงเรียน โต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  โต บายบาย มีโวไปบอกไปมา พอพา ให้พอไปไป พาไป พาไป ให้ไป ไป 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 คุณตู ให้คุณตู พักขอบคุณพี่เคยไป ไปช็อกโกแลตนักกิน นักกินนักกินแถวชาย ขายขายกว่า ขายกว่า ให้คนพาไป ข้าวมันกินมัน ไปบอกว่าไอติม กินไม่ได้เลย แข็ง น้ำแข็งไม่ได้ นะมันนะ ยัง
เอาจูไปให้ใครนะ เอาจูไปให้ใครนะ เอาจูไปให้ใครครับ เอาจูไปให้ใครครับผม
ฝันยัง พอพอ พอพอพอ พอพอ พอพอ พอ พอ